วันนี้ก็จะมาทำต้มยำให้พ่อใหญ่บ้านกิน ต้มยำไก่ ทำแบบสไตล์คนไกลบ้าน เครื่องเคล้าไม่ครบ เหมือนคนทำไม่เป็นเนาะทำสไตล์คนทำไม่เป็น ใส่มะเขือเทศ เชอรี่ ใส่เยอะๆ แซ่บดี แล้วก็ข่า ใส่พริกลงไปเยอะๆ วางยาสักหน่อย กินไปบ่นไป อย่าเป็นคนขี้บ่น เดี๋ยวไม่ได้ฟังเสียงบ่นแล้วเงียบหู บอกให้ทำนู่นทำนี่กิน ทำให้กิน บางทีก็ไม่กิน พอถึงเวลากินก็ไม่กิน บอกเอาไว้พรุ่งนี้ พอถึงพรุ่งนี้ต่ออีกก็ไม่ได้กินอีก แต่ก็สรรหาอยากถามอยากให้ทำนู่นทำนี่กิน แกเป็นคนขี้บ่นแต่แกก็เป็นคนกินง่าย กินไปบ่นไปอย่างเงี้ย อร่อยไม่อร่อย บอกกินให้หมดนะว่าไง ถ้ากินไม่หมดไม่ทำนะวันหลัง แกก็กินหมดของแกนะ เดี๋ยวกลัววันหลังไม่ทำให้กินอีก เคยพาไปเมืองไทยด้วย ซื้ออาหารไทยให้กิน แกบอกมันก็ไม่อร่อยนะ บอกไม่เอาไม่กิน ทีหลังไม่ต้องซื้อมาประสัน
Spanning is 6 kant.
แซ่บเด้ล่ะ แซ่บแซ่บทำไปบ่นไปมันก็แซ่บ คนกินกินไปบ่นไปมันก็แซ่บเนาะทำไปบ่นมันก็กินบ่แซ่บ ไปเก็บลูกอันนี้มาเนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่ต้มยำด้วย มันถ้าจะอร่อย แกบ่นให้เราไม่เป็นไร พอเราบ่นให้แกต่อ แกซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านให้เราเลย ฮึฮึมันก็ใช้ได้แล้วแกง เดี๋ยวต้องเพิ่มพริกเผาลงไป วางยาอีกสักหน่อย ไม่เยอะหรอกใส่นิดเดียว พองามงาม ขอน้ำแกง Smakelijk.
Smakelijk.
อร่อย
Lekker eten.
แซ่บแซ่บแซ่บเด้
Lekker eten.
<laughs> อย่า ชิมสักหน่อย กลมกล่อมดี ไม่ได้ใส่มะนาว ใส่ลูกไอ้นั่นไป ลูกไอ้ที่เก็บมาเนี่ย มันมีรสชาติ มันทำให้น้ำแกงหวานด้วย แต่ลูกมันน้อยเนาะ มันไม่เหมือนอีกอย่างหนึ่งสายพันธุ์ที่เขาทำข้างให้มันเลื้อยขึ้นไปไงลูกมันใหญ่ อันนี้มันน้อยกำลังอร่อยพอละ แกได้กินแกงแกยังมาส่องเลย แต่ยังไม่กินหรอกแกกินข้าวมื้อเดียว มื้อแลงกินข้าวมื้อแลง ตอนเช้าก็ขนมปังทำเอาไว้ให้แก เดี๋ยวตอนเป็นประมาณสัก 3-4 โมงอ่ะ แกถึงจะกินรากผักชี ต้นหอมไม่มี เหี่ยวทิ้งหมด พอแล้ว เดี๋ยวแกจะกินค่อยมาอุ่นให้แกกินใหม่ เดี๋ยวโรยผักชี ผักชีโรยหนาหน่อยนึงพองามๆเสร็จแล้วรอคนกิน ต้มยำไก่แซ่บๆเดี๋ยวตักข้าวไปให้กิน กินไปแกก็บ่นไปคือกันอีก เคยถามก็อยู่ว่า อร่อยไหม กินไปบ่นไปไง แกก็บอกว่าอร่อย แต่คิดว่าถ้ากินไปบ่นไปนี่ไม่ค่อยรู้รสชาติเนาะข้าวหมดชาม แต่ไม่รู้รสชาติว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นิสัยคนชอบบ่น ปากอยู่นิ่งไม่ได้ หัวลงหัวถึงหมอนเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะเลิกบ่นเลิกพูดเรื่องชาวบ้านด้วยหมอเขาสองคนตายายข้าวดำนี่ก็หาซื้อเอาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเด้เป็นข้าวดำนิ่มด้วยนิ่มๆกลิ่นหอมเด้เอามาหุงผสมกับพวกถั่ว แล้วก็พวกเลนทิลแล้วก็จะกินแบบนี้ ตักราดให้กินอย่างนี้ นี่ นี่แกชอบตักราดให้แกกินแบบนี้ ไม่ต้องเปลืองถ้วยดี ก็จะตำส้ม กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี้ทำเอง ซื้อกุ้งจากซูเปอร์มาร์เก็ตมา มาขยำขยำเกลือแล้วก็เข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปตากแดด แดดแรงแรงแรงสองสามแดดก็แห้ง อยู่ด้วยกันสองคนก็กินไม่ค่อยเหมือนกัน เรากินกับแกได้แกกินกับเราไม่ได้ เนาะฝรั่งเนาะ หาน้ำปลาไม่เจอ ใส่ซีอิ๊วขาวแทนก็แล้วกันเนาะ มะนาวก็ซื้อมาจนแข็งโป๊ะแล้วเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรสักที ใส่น้ำตาลหญ้าหวาน ที่หวานโพดก็มั้งนี่ เกือบลืมใส่ผงนัว พอแล้ว ซิมกันเด้อแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่สักหน่อย มันจืด แซ่บเด้อนี่เห็นทำอะไรแปลกๆแบบนี้ มาเด้อมากินตำส้มมาเด้อแซ่บเด้อตำส้มมาเด้อมาเด้อ นี่ ดูหน้าตา เผ็ดอย่างคักเลย เดี๋ยวไปหาผักมาจิ้มนำแซ่บๆมามามาพี่น้องพี่น้อง คิดว่ามันไม่อร่อย แต่พอชิมแล้วมันอร่อย เลยไปลวกกุ้งมาใส่ มันจะไม่อร่อยตอนที่ใส่กุ้งหรือเปล่าไม่รู้เด้อ พอได้มีโปรตีนสักหน่อย เดี๋ยวก็มาได้เวลากินบัดนี้ มาเด้อพี่น้องพี่น้องมากินส้มตำนำกันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บส้มตำ